สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้มังคุดอินทรีย์ต้นนี้นะครับ โอ้โห ดกดกเลยนะ ผมก็กะจะถ่ายหลายวันแล้ว นี่ลูกใหญ่นะครับ นี่ดูครับ กี่นิ้วเนี่ย เห็นไหมฮะ เทียบกับฝ่ามือนะครับ ผิวสวยมากๆนะครับเพื่อน บอกเลยว่าปลอดสารแบบเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเทวดาเลี้ยง สุดๆนะครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยเคมีไม่เคยเร่งไม่เคย บำรุงด้วยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นธรรมชาติล้วนๆนะผมอยากให้แบบธรรมชาติคัดสรรให้เราทานของอร่อยๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เต็มต้นเลยนะ ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ ว่าเขาออกเยอะ เห็นไหมครับ ดีใจมากวันนี้ ก็เลยมาถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับ ใกล้ๆเต็มที่แล้วผมว่านี่ อีกไม่กี่วันก็น่าจะทานได้แล้วนะครับ ดูนะ ลูกใหญ่นะ แล้วสวยด้วย ต้นก็ไม่เหี่ยวนะ พอดีวันนั้นฝนลงมาให้หน่อยนึงอะ นึกว่าจะแบบ แย่แล้วนะครับ ช่วงนั้น ก็ยังโชคดีอยู่ โอเค เดี๋ยว ลงจากบันไดไปดู ต้นเขาสักนิดนึงนะครับ เขามีอยู่ตรงนี้หลายต้นอยู่นะ เนี่ยนะ ต้นเขาก็ สูง โอ้ น่าจะเท่ากับประมาณบ้าน 5-6 ชั้นนะฮะ แต่เยอะเยอะต้นนี้เยอะเลย เยอะจน ตกใจนะว่าเฮ้ยออกจริงๆนะ เนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหน ที่เคยทานแล้วยังจำรสชาติอร่อยๆของเขาได้ก็ นะ ผม ไม่รู้จะสอยให้ทานได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ จะโพสต์บอกก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ตรงนี้แบบ เยอะเยอะเลยนะเนี่ย เยอะเยอะเลยนะ ตรงนี้ นี่นะ ไม่รู้เพื่อนคนเดิมที่อยู่ที่ศาลายา ที่ชอบมังคุดเป็นชีวิตจิตใจจะ ปีนี้จะเหมาอีกหรือเปล่านะครับ อันนั้นส่งทางรถไฟสะดวกหน่อยนะครับมารับเองที่สถานีรถไฟนะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะมากต้นนี้นะครับ ต้นอื่นไม่รู้มีไหมเดี๋ยวลองไปดูนะฮะ แต่ต้นนี้นี่คือแบบอัดเอียดนะฮะ อ่ะ ต้นอื่นก็มีนะ เห็นแล้วนะ เห็นแวบๆ โอ้โห มีเหมือนกันครับ น่าจะได้เยอะแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น นึกว่าออกแค่ต้นเดียว ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ อินทรีย์ จริงๆ เพราะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ แม้แต่ปุ๋ยบำรุง เพราะว่าผมปล่อยให้ เนี่ยนะฮะ ใบไม้อะไรต่างๆย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ย นะมันเลย ความชื้นอะไรทุกอย่างเขาดูแลตัวเองได้แล้วนะรากเขา แข็งแรงเอาตัวนี้ก็มีครับโอเคเลย ดูแล้วน่าจะได้หลายกิโลอยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว ต้นนี้ ที่ถ่ายครั้งแรกนี่คือดกสุดนะครับ โอเคละถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้เพื่อนๆทราบอีกทีนะครับว่า จะได้ทานยังไง นี่โอ้โหเดี๋ยวซูมหน่อย นั่นนะ ใช้ได้นะฮะโอเคเลย เราจะมีมังคุดอร่อยอร่อยที่ธรรมชาติคัดสรร ให้ทานกันนะครับปีนี้ แป๊บเดียวนะพฤษภานี้แน่ๆแหละน่าจะได้ทานละ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะของมันสวนลุงติ่งวันนี้ลาไปก่อนกับมังคุดอินทรีย์แบบ 100% นะครับไม่มีเคมีใดๆนะครับธรรมชาติคัดสรรล้วนๆรสชาติก็ธรรมชาติ ใส่มาให้เองนะครับไม่ได้ปรุงแต่งทั้งนั้นนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ